สวัสดีครับช่อง NovemberPapa
ว้าว
ธรรมชาติไหม
บอกว่ารายการที่ระนองอย่างเงี้ย เราไประยองนะ
ต้องธรรมชาติธรรมชาติเราจะธรรมชาติเองเราอย่าไป
ไปเดี๋ยวฝนตก
ไหน
เอาไม่ไปเหรอ
อ๋อ ไป
นี่ครับให้พี่อีท
แล้วก่อนอยู่หน่วยไหน
เจ้าของ
ต้มหนัก
สวัสดีครับ
โฮมสเตย์บ้านไม้ไผ่บางกะม่าครับจะให้พี่อีทนำขึ้นครับ
อ๋อมันจะเดิน ไง ไปไหนกล้องจะไปไหนเดี๋ยว ไปไหนกลับมาก่อน
ต้มหนัก
ตำหนักอยู่ช21
ใช่พี่
วันนั้นพี่อะไรอ่ะ
ตอนนี้ไม่มีวอล์กอะไรไม่มีคำพูดเลย
พี่อะไรที่ว่าเขา
ซื้อปะเนี่ย นี่อยู่ที่เซ็นทรัล
อ้าว อะไรอ่ะ
บรรยายหน่อย
นี่ถึงแล้วเซ็นทรัล จริงๆทางไม่มีอะไรหรอก ทำให้แม่งมีซะงั้นอ่ะ
เจ้าสัวปุยกำลังเล่นดนตรีเลยครับ
เพลงเจ้าสัว
นี่ครับ
นี่ถ้าเราซื้อเบียร์ตอนนี้เขาจะด่าเราไหมเนี่ย
ลุง
นี่กำลังอยู่กลางเพลงเลย
เจ้าสัวปุยกำลัง
หัวใจพี่คอยน้องอยู่ที่แก่ง หัวใจพี่คอยน้องอยู่ที่แก่ง
โฟกัสที่
ที่มีแรงเฝ้าคอยเฝ้าคอย
ถอด
โฮมสเตย์บ้านไม้ไผ่บางกะม่าครับ บรรยากาศ มีอยู่หลายหลังเลย2 3 4 5 6 7 หลัง
เออไม้ไผ่ เดี๋ยวบนนู้นของเราอ่ะน่าจะบนนู้นเลยวะ
บน เพราะว่าของเราติดอยู่กับ นั่นนะพี่
มันไม่ใช่หลังนี้อ่ะ
Work feel แบบ ครับเจ้าของมาโบกรถให้เลย พี่อีท เจ้าของโฮมสเตย์บ้านไม้ไผ่บางกะมา
นี่เหรอ
อ๋อเขาบอกมีเต็นท์อยู่นี่หลังนึงคือเต็นท์ตรงนี้ ปึ๊บ บนสุดครับเต็นท์เรา อยู่ บนสุดครับเต็นท์เรา นี่อยู่จาก
ครับสวัสดี เราก็ NovemberPapa แป๊บหนึ่ง
ฟังว่า ป้าป้าเยี่ยเลย
นี่โคตรเหนื่อย
อันนี้คือ เดิน เห็นรถจอดอยู่ข้างล่างไหมครับ
โอ้โหกระชากฟิวจัด เมื่อกี้ตะโกนเต็มที่นี่
ครับเราขนของขึ้นมา
มาเป็นเสียงนุ่มๆอีกแล้ว
แต่เจ้าของโฮมสเตย์บอกว่าหลังนี้คือ
เสียงเตี้ยเลย
original คือถ้ามาบ้านไม้ไผ่ต้องมาหลังนี้ถึงจะมาให้ถึง
บ้านไผ่ทอง
ไผ่ทอง
ไผ่ทองก็เกือบตายอยู่อ่ะ
นึกถึงไผ่ทองไอศครีมเลย เห็นชื่อ โอ้แต่วิวนี่คือดูครับ นะครับ โอ้โห ไม่เคยพลาด บรรยากาศแบบนี้กับภูมิน
โอ้ ยุงเนี่ย หาขวด จุดไอ้นี่ก่อนเถอะ เห็นเมื่อกี้นะนกเงือกบินไปแล้ว
ถ้าเห็นไกลๆเนี่ยจะเป็นนกเงือก เพราะที่นี่จะเป็นศูนย์รวมของนกเงือก มา4 รอบยังไม่เจอแม่งนกเงือกสักตัวเลย
โอ้โหนี่ไม่เจอ เมามัวแต่เมาอยู่เจอแล้ว
พี่เจอยัง ที่ไหน
ก็หน้าบ้านเลยวันนั้น
ตอนนั้นอยู่อะไรนะ
แต่จริง
อ๋อเจอ
กดแล้ว
อาจารย์มา
ตั้งข้างบนนู่น
นะกดอัดแล้ว
อาจารย์มาอาจารย์
record อย่างเนี้ย <coughs> record แล้วด้วย แล้วเล่นมา record ตอนไอ้เนี่ยจะหยิบจานแล้วก็
อ่ะพี่ปืนหยิบจานให้หน่อย
เราต้อง ทุกอย่างต้องธรรมดาเอ้ยทำให้เป็นธรรมชาติ
หนูขออนุญาตใช้
เรียวๆ
แล้วมันจะธรรมชาติของมันเอง
realistic
มึงก็ส่งให้คนที่มันชอบเล่นกล้องไหนอ่ะ วุ่นวายชิบหาย เขาให้ออกมาตั้งเนี่ย เฮ้ยเนี่ยได้อยู่
มุมไม่ได้มุมไม่ได้
เห็นปะ เฮ้ยเนี่ยได้อยู่
พี่ปืนไปไหน
อ่ะเห็นปะเห็นปะเห็นเปล่า
ไหน แค่มีเสียงเขากล้อง อ่านแล้วพี่
ไม่เห็นปืนเปล่า
ได้
เฮ้ยเห็นอยู่
พี่อะ
ของกูไม่ต้องอ้าว
เขากล้อง
เนี่ย
กูชอบ สร้างภาพ
ไม่ได้สร้างภาพหรือเก็บบล็อกไปเรื่อย
ต้องปิดเจม
อยากจะเข้าไปอยู่บ้าน
อันนี้ได้
<laughs> อยากให้พี่ทำคอกเลย
เชฟออมกับน้องเจมส์ครับ เขาเป็น
เอ้า
โอ้
ครอบครัวแม่ครัวใหญ่ของค่ำคืนนี้ครับนี่
ของทุกทริป
ค่ำคืนที่ใจเดียวดาย
กับเมนูปอเปี๊ยะป่ะเนี่ย
ของมันครัวใหญ่ของ
ไม่ใช่
NovemberPapa
มันคืออะไร
ไอ โลกุ้ง
โลกุ้งเหรออ๋อ เดี๋ยวติดตามมาได้ที่ช่อง
ใช่ปะวะ
อิบิโล
November Papa นะครับ
โนเวอร์ปังๆจริงๆ
ตอนนี้มีคนติดตามกันอยู่4 คนละก็คือเรานี่แหละ
สี่
พี่ต้น
ครบ
คนนะ
1 ไอ้เจมส์ 2ไอ้ออม3
4 คนพอดี
เราเน้นคนดู
ช่วยด้วย
ก็มาช่วยเอาไปซะแล้ว
เดี๋ยว
เพราะงั้น YouTube จะปิดช่องเราแล้ว
ไม่มีความเคลื่อนไหว
นี่เราขึ้นไหวไม่มีคนดู
ล่าสุดเพิ่งฉลองครบ20ไลค์20 วิวไปครับ
โธ่เราเปิดไม่เอาอะไรได้ ไม่เอาเฮียด้วย อันนี้ไปดูดเสียงออกด้วยเพราะว่าเขาห้ามมีคำหยาบกับหัวนม
เราเน้นแบบสันทนาการ อ๋อ
ไม่งั้นช่องเราจะไม่มีรายได้
ผมไปเซ็นเซอร์ออกให้
เอาติ๊กเกอร์มาแปะให้
มีติ๊กเกอร์ไหม
พัตเตอร์อะพัตเตอร์เอาพัตเตอร์
แปะหัวนมก็ได้
มีแผ่นแปะจุกนม
แปะให้
เอามาก่อนก็ได้ ไม่ถอดก็ไม่ไหวมันร้อน
นี่
ไม่อยากทำให้รำคาญเพียงแต่คืนนั้น ทุกอย่างบอกฉันว่าต้องพูดความจริง
ไม่ใช่เหรออย่างสมมติพี่อย่างเงี้ยไม่อยู่ ยังไม่ใช่แม่ง เป็นพี่ปูหรือเปล่า
เมนูสำหรับ
ปูไหม
ค่ำคืนนี้ครับ
ถูกครับ เหลือเคสใช่ไหม
ดูครับ ขอบคุณ
หมู
เชฟออม กับเชฟเจมส์เนี่ย ซึ่งไม่ได้ช่วยอะไรเลย
ธรรมดาอ้าวใช่ แดกเหล้าอย่างเดียวเลย
ฝนมาแล้ว
จ้า
โปรโมทผลงานเพลงนะ
มึงก็เล่นเองดิ
คำคือ เล่นไม่เป็น โธ่
ชื่อเพลงเลยนะ
ระบายคุยกัน
ค่ำคืนที่ใจเดียวดาย
ฟังได้ที่ไหน
YouTube ทุกช่องทางสตรีมมิ่ง ทางช่องทางแก้วมุดคันไฟ
Spotify
เล็ก
มีไหม
ฮะ
Spotify มีไหม
ไม่มีแก้วมดคันไฟ
พูดอะไรพูดไปเลยเพราะไม่เห็นหน้า <laughs>
พูดได้อยู่แล้วเพราะว่าผม
โอ้โห จบเลยเหี้ย กำลังดีเลยเซ่อ เซ่อ
เราแผ่นกล้องแบบ360องศา
เอ้ยแต่ก่อนตูนก็เคยเห็นนะที่ทำ YouTube อยู่เนี่ย
ใช่ครับพี่
ตอนนี้ยังทำอยู่
ตอนนี้ก็ยังทำอยู่แบบขำๆ
แต่พี่ไม่ทำละโดนตัดรายได้
กดได้เลย
ใกล้จะกลับแล้ว
ใกล้จะกลับหรือใกล้จะจับ
ใกล้จะกลับแล้ว
ไม่ใช่ใกล้ก็จับนะ
ไม่ให้กลับสักที
ครับยังกลับไม่ได้ครับตราบใดที่การเจรจาซื้อเสื้อชั่วโมงกว่านี้ยังไม่สิ้นสุดเลยเรายังปิดไม่ได้ครับเมีย เอาน้ำผึ้งมาแผ่นซ่องเลย ไข่น้ำผึ้งผสมน้ำตาล ดูที่เขาจะเป็นยังไงมาพิสูจน์ลิ้นกันเลย เมื่อวานได้ลองให้ชิมดูอย่างน้ำผึ้ง
ขายของเก่งซะด้วย
พิธีก่อน
ไม่ได้
ขายของกันอีกแล้ว แล้วโอ้โห
ถ้าแผนสองไม่ได้เราจะใช้แผนสามคือเล่นกีตาร์ ดูที่ว่าจะอึดกันแค่ไหน แผนสุดท้ายถ้าไม่ไหวจริงๆเราก็เล่นตะปู
ค่ะ
ได้นอนนี่คืน
เรือใบ ที่เขาเรียกกัน
ดูแล้วยังไม่ได้กลับบ้านอีกกู
เมื่อเธอเป็นไป และตอนนี้รู้ไหมว่าฉันคิดถึงเธอมากแค่ไหน ไม่เคย จะลืม เพลงที่ 14 จบแล้วครับ
ขึ้นรถแล้วชาร์จให้หน่อยพี่เฟิร์ส ขึ้นรถแล้วไปชาร์จให้เขาหน่อย
วันนี้